สมุทรสงคราม ดินแดนแห่งลุ่มน้ำแม่กลองที่ยังคงชีวิตและสภาพความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม โดยสามารถผสมผสานกับชีวิตในปัจจุบันได้อย่างกลมกลืน ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวจังหวัดสมุทรสงคราม จึงมีชีวิตที่สงบเรียบง่าย แต่ในขณะเดียวกันยังคงมีประชาชนอีกจำนวนหนึ่งที่ยังต้องประสบกับปัญหาภัยทางธรรมชาติ ความยากจน ความขาดแคลน ความเจ็บป่วย ที่ต้องการความช่วยเหลือ ดังนั้นเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ภายใต้การนำของนางนิสากร วิสิตสรอัตนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมด้วยนางณสุดาวงศ์สุวรรณ และนางทิธานใหม่พุ่มเจริญ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม นายอรรถพันธ์สงวนเสริมศรี เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัด นางสาวยุพาพุทธเสม เหรัญญิกเหล่ากาชาดจังหวัด และคณะกรรมการที่ปรึกษาและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งเป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในส่วนภูมิภาค ที่จะเข้าไปให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนที่ทุกข์ยากได้อย่างรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม ขอสรุปผลการปฏิบัติงานระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม 2567 ตามพันธกิจดังนี้ พันธกิจที่ 1 การบริการทางการแพทย์และสุขภาพอนามัย การรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ ออกหน่วยเชิญชวนบริจาคดวงตาและอวัยวะ มีผู้บริจาคดวงตา 54 ราย และบริจาคอวัยวะ 60 ราย พันธกิจที่ 2 การบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย เยี่ยมให้กำลังใจ มอบถุงยังชีพ และเงินช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย 3 ราย พันธกิจที่ 3 การบริการโลหิต ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ได้รับโลหิต 196,150 ซีซี จากผู้บริจาค 484 ราย พันธกิจที่ 4 การส่งเสริมคุณภาพชีวิต ออกเยี่ยมและมอบเงินช่วยเหลือ พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค แก่ผู้ป่วย ผู้พิการ ผู้ยากไร้และกลุ่มเปราะบาง 48 ราย ร่วมออกหน่วยบริการเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎรผู้ยากไร้ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาสจำนวน 2 ครั้ง รวมจำนวน 100 ชุด ร่วมมอบผ้าอ้อมสำเร็จรูปในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กออทิสติกและเด็กพิการ ในมูลนิธิคุณพุ่มที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มอบบ้านตามโครงการกาชาดรวมน้ำใจสร้างบ้านให้ผู้ยากไร้จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อเฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ มอบเงินช่วยเหลือ 2,000 บาท พร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค หม้อหุงข้าว พัดลม และผ้าห่ม ร่วมตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร จังหวัดสมุทรสงครามจำนวน 6 ราย ลงพื้นที่ติดตามและให้กำลังใจนักเรียนทุนพระราชทาน เพื่อการศึกษาสงเคราะห์จำนวน 9 ราย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชน ในพระบรมราชินูปถัมภ์ปีการศึกษา 2567 จำนวน 29 ราย ร่วมแสดงความเสียใจแก่ครอบครัวผู้บริจาคดวงตาและอวัยวะ ให้กับสภากาชาดไทย 4 ราย โดยมอบพวงหรีดและเงินช่วยเหลือรายละ 2,000 บาท ณ โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า ลงพื้นที่เยี่ยมครอบครัวคนพิการทางสติปัญญาในจังหวัดสมุทรสงคราม หมู่ 2 ตำบลกระดังงา อำเภอบางคนที โดยมอบวีลแชร์เพื่อใช้ในการออกไปทำการรักษา มอบอุปกรณ์ในครัวประจำโรงเรียนวัดบางประจันที่ชำรุดทรุดโทรมจากการใช้งาน และได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม เพื่อส่งเสริมโครงการอาหารปลอดภัย ปลอดโรค ในโรงเรียน และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ณ โรงเรียนวัดบางประจัน สำหรับงานด้านอื่นๆ เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทย สมทบงานกาชาดประจำปี 2567 จำนวนเงิน 25,000 บาท เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย สำหรับช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ประสบภัยพิบัติตามภารกิจของสภากาชาดไทย ณ พลับพลาพิธี ห้องสมุดประชาชน สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร ร่วมโครงการประชุมสัมมนานายกเหล่ากาชาดจังหวัด เหรัญญิก เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัด ประจำปีงบประมาณ 2568 ณ ห้องราชมณเฑียร แกรนด์บอลรูม โรงแรมมณเฑียรสุรวงศ์ กรุงเทพ เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค 4 ครั้งที่ 165 โดยมีนายเตชบุญนาค เลขาธิการสภากาชาดไทย เป็นประธานในการเปิดการประชุม ที่เดอะเกรสอัมพวารีสอร์ทจังหวัดสมุทรสงคราม ประชุมคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามครั้งที่ 1/2568 ณ ห้องประชุมแม่กลองชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมประชุมคณะกรรมการจัดทำและขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาสังคมจังหวัดสมุทรสงคราม ครั้งที่ 1 ณ ห้องประชุมบางคนที ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ร่วมประชุมขับเคลื่อน โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพ แก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารฝึกอบรม สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสมุทรสงคราม ร่วมพิธีบวงสรวง พิธีวางศิลาฤกษ์ และตอกเสาเข็มเสาแรก ในสถานที่สร้างองค์หลวงพ่อบ้านแหลมองค์จำลองที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดความสูง 12 เมตร 30 เซนติเมตร ที่มณฑลพิธี ลานอเนกประสงค์วัดใหญ่ และร่วมกิจกรรมอื่นๆ เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงคราม พร้อมและเต็มใจที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามภารกิจด้วยความทุ่มเทและอุทิศตนเพื่อนำมาซึ่งความผาสุกและมีคุณภาพชีวิตที่ดีของชาวจังหวัดสมุทรสงครามสืบต่อไป